เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมสิทธิ์บัตรคนจน สิงหาคมนี้ได้รับอะไรบ้าง สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ทางช่องนำเรื่องของสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ประจำเดือนสิงหาคมมาบอกพี่น้องกันนะครับว่าเราจะได้รับสิทธิ์รายเดือนอะไรบ้าง ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เช็คสิทธิ์ที่นี่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เดือนสิงหาคม ยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง อัปเดตสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เดือนสิงหาคม ผู้ที่ถือบัตรจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง เนื่องจากหลายมาตรการที่ภาครัฐออกมาช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เริ่มทยอยครบกำหนดตามระยะเวลาของมาตรการหรือโครงการนั้นๆ และสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนี้จะยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ ทางช่องและกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รวบรวมสิทธิ์ต่างๆ ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ดังนี้นะครับ เริ่มจากวันที่ หนึ่ง สิงหาคมกันเลยนะครับ สิ่งที่จะได้รับคือ หนึ่ง วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตามหลักเกณฑ์ โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อเดือน โดยต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และบขส ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทาง โดยได้รายละ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม โดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ออกไป และต่อมาที่เงินจะเข้าคือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ คือส่วนที่ สี่ เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หากผู้ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้ไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ทั้งนี้โดยอัตราภาษีแวตปกติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นแยกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไปผ่าน e-money สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท จะได้เงินคืนจาก แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรในเดือนถัดไป ห้า บาท หากจ่ายผ่านบัตร ห้าร้อย บาท จะได้เงินคืนจาก แวต เข้าบัตรในเดือนถัดไป ยี่สิบห้า บาท หรือหากจ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท จะได้เงินคืนจาก แวต เข้าบัตรในเดือนถัดไป ห้าสิบ บาท เป็นต้น ก็คือทุกๆการใช้จ่ายจะได้คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินคืนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ ห้า เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องถือบัตรคนจน โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ บาทต่อเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เช่นกัน โดยเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาจะเป็นเงินเข้าวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ หก ส่วนลดค่าน้ำประปา แต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เจ็ด ส่วนลดค่าไฟฟ้า โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ โดยทั้งสองสิทธินี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือน ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจและกรมบัญชีกลางนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับประชาชนที่ถือบัตรคนจนทุกคนนะครับ ที่จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลทุกๆเดือนอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ทางช่องมาอัปเดตประจำเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้มาให้รู้กันนะครับ สรุปแล้วจะมีเงินเข้า สาม ช่วง คือช่วงวันที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด รายละเอียดต่างๆ อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ Fan First ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ